สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับใครใครก็เข้าครัวกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับอามีเมนูวุ้นอยู่หนึ่งตัวครับ ซึ่งเป็นที่โด่งดังในอินเทอร์เน็ตตอนนี้เลยนะฮะเป็นวุ้นที่หน้าตาสวยงามสีสันน่ารับประทานมากเลยนะครับ เมนูนั้นก็คือเมนูวุ้นกุหลาบแก้วครับ ซึ่งวิธีการทำเนี่ยก็ง่ายแสนง่ายครับ แล้วก็วัตถุดิบก็มีนิดเดียวเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันครับว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมของเมนูวุ้นกุหลาบแก้วนะครับจะมีด้วยกัน2ส่วน คือมีส่วนตัวดอกกุหลาบที่เป็นสีๆนะครับ แล้วก็มีชั้นแก้วที่เคลือบกับตัวดอกกุหลาบนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ส่วนแรกก่อนนะครับ ก็มีน้ำเปล่าครับ น้ำตาลทราย ผงวุ้น สีผสมอาหาร และกลิ่นกุหลาบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนที่2กันครับ ในส่วนที่2นะครับก็จะมีน้ำเปล่าครับ น้ำตาลทราย และสุดท้ายก็คือผงวุ้นนั่นเองครับ สำหรับอัตราส่วนเพื่อนก็สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv ครับ เรามาเริ่มทำเมนูวุ้นกุหลาบแก้วกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้มน้ำให้เดือดก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้อามก็ต้มน้ำเดือดได้ที่แล้วนะครับ ลดไฟลงมานิดนึง จากนั้นก็ใส่ผงวุ้นลงไปครับ ซึ่งเมนูนี้นะครับเราจะแบ่งขั้นตอนออกเป็น2ขั้นตอนใหญ่ๆนะครับ ก็คือเราจะทำในส่วนของตัวกุหลาบก่อนนะครับ แล้วก็จะทำวุ้นแก้วเนี่ยมาเคลือบกุหลาบอีกทีนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ต้องต้มให้วุ้นเนี่ยละลายดีก่อนนะครับ ใช้ไฟกลางๆนะฮะ วิธีสังเกตว่าวุ้นเนี่ยละลายดีหรือยังนะครับ ก็คือสังเกตจากตัวตะกร้อมือหรืออะไรนะกระบวยนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ที่เราใช้คนนั่นเอง ถ้าไม่มีเม็ดทรายจากตัวผงวุ้นเนี่ยติดก็แสดงว่าผงวุ้นของเราเนี่ยละลายนะครับ เป็นเนื้อเดียวกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้เดี๋ยวอาร์มขอต้มวุ้นเนี่ยให้ละลายก่อน จากนั้นเดี๋ยวเข้ามาดูขั้นตอนต่อไปกันครับ พอผงวุ้นของเรานะครับละลายดีแล้วเดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลทรายลงไปครับ ใส่ลงไปเลย นะฮะ ก็ใช้ ตะกร้อนะครับตะกร้ออีกแล้วกระบวย <laughs> ชอบตะกร้อตลอดใช้กระบวยนะครับ คนให้น้ำตาลทรายละลาย โอเค ขั้นตอนนี้ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนแรกๆนี่ที่เราต้มวุ้นเนี่ยอุณหภูมิของเขาเนี่ยสูงดีเรียบร้อยแล้วนะฮะ พอใส่น้ำตาลลงไปคนอีกแป๊บเดียวน้ำตาลทรายก็ละลายหมดแล้ว จากนั้นเราจะปิดไฟเลยครับ พอเราปิดไฟแล้วนะครับ เราจะใส่กลิ่นครับ เป็นกลิ่นกุหลาบนะครับ ลงไป วันนี้เราจะทำเป็นกุหลาบแก้วใช่ไหม เราก็ต้องใส่กลิ่นกุหลาบลงไปนิดนึงนะครับ ประมาณสัก 1 ช้อนชานะครับ คนไปก่อน ถ้ามีกลิ่นแสดงว่าโอเคใช้ได้แล้วนะครับไม่ต้องใส่กลิ่นเยอะเนาะเพราะว่ามันเป็นกลิ่นสังเคราะห์นะครับ ให้พอได้กลิ่นแบบเขาเรียกอะไรอะชวนให้อยากกินนะฮะ นิดนึงก็พอ ปิดฝา เรียบร้อยแล้ว อีกหนึ่งขั้นตอนที่สำคัญครับในส่วนแรกเราจะใส่สีนะครับลงไปด้วย ซึ่งวันนี้นะครับอาร์มก็เลือกใช้เป็นสีแดงกุหลาบเหมือนกันเลย นะฮะใส่ลงไปค่อยๆใส่ครับ สัก3หยดก่อน แล้วก็ลองคนนะครับ ลองดูครับว่าสีของเรา ได้ที่หรือยังอาร์มว่าอ่อนไปนิดนึงขอเติมอีกหน่อย เป็น5หยด ขออีกนิดนึงครับ เริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้ว จะกลายเป็นสีปีศาจแล้วนะครับ โอเคได้แล้วล่ะ ประมาณนี้นะครับ คนให้เข้ากัน โอเคเดี๋ยวอาร์มขอปิด ฝาไปนิดนึง เดี๋ยวหกเลอะเทอะพอเราได้ตัว ส่วนแรกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่พิมพ์กันก่อนซึ่งพิมพ์วันนี้นะครับอาร์มไปซื้อที่ร้านเบเกอรี่มาพอดีอาร์มอยากได้รูปเป็นรูปดอกกุหลาบเลยนะครับจริงๆแล้วมันมีหลายแบบเลยนะฮะมีทั้งแบบพลาสติกนะครับที่อาร์มใช้วันนี้กับเป็นแบบ เขาเรียกอะไรนะซิลิโคนนะครับก็หาซื้อได้ตามความชอบเลยอุ้ยเลือดออกไม่ใช่ <laughs> สีผสมอาหารนะครับก็คือเราก็ไปหาซื้อขนาดที่เราต้องการเลยนะครับแต่วันนี้ที่อาร์มเลือกใช้แบบนี้เพราะว่าเขามี2ขนาดคือมีขนาดเล็กกับขนาดใหญ่ซึ่งเดี๋ยวเราจะเทสีแดงนะครับใส่ในขนาดเล็กใส่ในขนาดเล็กนะครับพอสีแดงเนี่ยเซตตัวดีแล้วเดี๋ยวเราจะแกะเขาขึ้นมาแล้วเอามาใส่ใน พิมพ์ใหญ่แล้วเราก็ทำวุ้นสีใสๆเนี่ยทับเข้าไปอีกทีนะครับก็จะได้เป็นวุ้นกุหลาบแก้วนั่นเองนะฮะโอเคถ้าพร้อมแล้วลงมือเลยนะครับ เราจะตักสีแดงใส่ในพิมพ์เล็กครับ ประมาณนี้นะครับ ตอนที่เราซื้อพิมพ์มาใหม่ๆเนี่ยแนะนำให้ล้างนะครับให้สะอาดก่อน เนาะ โอเค นี่ไม่ค่อยเต็ม ประมาณนี้นะครับ ใส่พิมพ์เล็ก จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะรอให้ วุ้นนะครับเซตตัวก่อน พอวุ้นเซตตัวแล้วเดี๋ยวเราก็จะมา แกะใส่ในพิมพ์ใหญ่นั่นเองนะครับโอเคเพียงเท่านี้ ก็เดี๋ยวรอให้เซตตัวดีก่อนนะครับเดี๋ยวจากนั้นเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันครับ โอเคครับ ตอนนี้นะฮะตัววุ้นที่เป็นชิ้นเล็กของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับเป็นสีแดงชมพูสวยงามแบบนี้นะครับ ก็ เป็นรูปลักษณะหน้าตาเป็นดอกกุหลาบเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะพักตัวนี้ไว้ก่อน จากนั้นเดี๋ยวเรามาทำตัววุ้นใสนะครับ อามต้มน้ำให้เดือดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ผงวุ้นลงไปครับ จากนั้นก็คนนะครับ ให้ผงวุ้นละลาย ต้มให้ผงวุ้นละลายเลยนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเดี๋ยวอามต้มวุ้นให้ สุกก่อนนะฮะ คนไปเรื่อยๆเลย โอเคลดไฟลงดีกว่าเดี๋ยวเรามาเรียงอันนี้ต่อเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะฮะ ปล่อยเขาไว้จากนั้นเดี๋ยวเราเอาตัว วุ้นนะครับที่เป็นทำเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปในพิมพ์ที่เป็นบล็อกใหญ่นะครับซึ่งการวางก็คือวางให้หามุมของมันนะครับที่เราทำอันเล็กเนาะก็คือด้านไหนด้านนั้น แบบนี้นะครับเวลาเราเทตัววุ้นใสนี้ลงไปเนี่ยมันจะได้พอดีกันอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องสลับ นี่ลักษณะแบบนี้นะครับ อ่ะมันคนนิดนึง ผงวุ้นเริ่มละลายดีแล้วครับ ให้เขาร้อนๆคาไปตรงนี้ไว้ก่อน มาทำต่อ เอาด้านที่ ตรงข้ามไม่ใช่ตรงข้ามดิด้านเดียวกันนะฮะด้านตรงนี้ ใส่ลงไปที่พิมพ์ใหญ่นะครับ โอเค แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้น มาดูที่ตัววุ้น ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยครับถ้าผงวุ้นละลายดีแล้ว น้ำตาลก็จะทำให้วุ้นมีรสชาตินะครับอีกอย่างก็จะทำให้เขาใสขึ้นมานะครับตัวน้ำตาล ถ้าเราไม่ได้คนวุ้นตลอดเวลาวุ้นมันอาจจะจับตัวเป็นก้อนได้นะครับนี่ เดี๋ยวอาร์มทำให้เดี๋ยวอาร์มเอาให้ดูเนี่ยอันนี้ครับมันก็จะกลายเป็นก้อนแล้วก็ตักออก มันไม่ละลายนั่นเองถ้าเราไม่ได้คนตลอดเวลานะครับ โอเค พอได้อย่างนี้แล้วนะครับเราก็ปิดไฟเลย คนเล็กน้อย เดี๋ยวอาร์มขอเปลี่ยนภาชนะดีกว่าแป๊บนึงนะฮะ แอบไปเห็นบิ๊กเกอร์พอดีเลย ถ้าเราคาไว้อย่างเงี้ยครับมันจะทำให้ตัว วุ้นของเราเนี่ยร้อนเวลาเราไปเทใส่เนี่ยเดี๋ยวตัวนี้อาจจะ ทำให้ชิ้นไม่สวยนะครับ คนให้เย็นอีกเล็กน้อยครับ ซึ่งตอนนี้นะครับตัววุ้นก็เป็นสีออกแบบใสๆนะครับแต่ไม่ถึงกับใสมากเหมือนตัวเจลาตินนะครับตัวเจลาตินเนี่ยจะใสกว่านั่นเองนะฮะ แต่ตัวผงวุ้นเนี่ยมันเวลาเราไปต้มแล้วเวลารอให้เขาเสร็จตัวเนี่ยเนื้อของเขาเนี่ยก็จะแข็งนะครับ แข็งมากกว่าตัวเจลาตินนั่นเอง ลองจับดูครับถ้าเริ่มอุ่นๆก็คือเทได้เลย โอเคอามคิดว่าน่าจะต้องรออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอให้เขาเย็นตัวลงมาอีกนิดนึงเดี๋ยวเรามาเทกันดีกว่าครับ ตอนนี้นะครับวุ้นของเราก็อุ่นแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเทลง ในพิมพ์เลยนะครับ เทให้เต็มพิมพ์เลยนะครับ ถ้าตัวชิ้นข้างในอะครับมันไม่ตรงก็พยายามดันให้มันตรงนิดนึง กดลงไปนิดนึง แบบนี้เลยครับ ง่ายๆ ใช้ บีกเกอร์หรืออะไรที่มันมีปากแบบนี้ครับจะเทง่ายมากเลย หรือก็ใช้กระบวยตักใส่ก็ได้ไม่เป็นไรฮะ โอเคเรียบร้อย เราอาจจะเคาะนิดนึงครับ ให้ตัวน้ำวุ้นเนี่ยลงไปให้เต็มๆ ถ้ามีฟองอากาศเอามือกดๆหน่อย เดี๋ยวขนมจะ ไม่สวยได้ นี่ออกยากจัง โอเคอีกอันนึงนะครับ วุ้นอุ่นๆจับได้ เรียบร้อยจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ตู้เย็นนะครับให้เขาเซ็ตตัวดีจากนั้นเดี๋ยวเรามาจัดจานเสิร์ฟสวยๆกันครับ และแล้วนะครับวุ้นกุหลาบแก้วก็มาจัดลงจานสวยๆแบบนี้แล้วอามนะครับแอบไปเด็ดใบไม้ข้างล่างมาตกแต่งจานนิดนึงครับแต่ก่อนเอามาตกแต่งอย่าลืมเอามาล้างก่อนนะครับบางทีอาจจะมีเศษฝุ่นหรือว่ามียางจากใบไม้เนี่ยติดมาด้วยนะครับแล้วก็เห็นจานเล็กๆข้างๆนี้ไหมครับอันนี้ก็จะเป็นแบบไซส์เล็กนะครับซึ่งวันนี้อาร์มก็ใช้เป็นพิมพ์ซิลิโคนนะครับที่เอามาทำเนาะก็หาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่เหมือนกันนะครับซึ่งขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมเลยว่าอยากจะได้ไซส์ไหนนะครับจะเป็นไซส์ใหญ่หรือไซส์เล็กก็ขึ้นอยู่กับความชอบได้เลยสำหรับอัตราส่วนของเมนูนี้นะครับก็สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv วันนี้อาร์มขอตัวลาแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ